โอเค อืม แล้วก็ไปต้องเลือกรูปเอาอันนี้มาเหมือนเดิม โอเคนะครับมาละแต่แบบปกสภาวะปกติแล้วทุกคน เหมือนจะได้แล้วนะฮะ โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตัวใหม่อ่ะเอโลนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena
เอลนี่ โอ้ one turn มาฮะ turn เดียวจบอะไรอย่างเงี้ยตัวน้องก็น่าจะโหดนะแบบว่า
Double สอง
น่าเป็นเทพเจ้า one turn no แบบฉันตัวใหม่น้องใหม่ไฟแรง
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย เฮ้ยเรามีแลนขุดอดีโทษทีนะ เล่นในเทิร์นเล่นมาฝั่งนี้ได้ปะล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่
ก็เล่นฝั่งเนี้ย
สิบเอ็ด
นี่
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เอ ไปฝั่งไหนถ้าไปให้ปลอดภัยต้องไปฝั่งนี้โอเคเอาไป ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของเราของเอ้ยไม่เล่นไปฝั่งนี้ได้โอเค
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สี่
เอ้ย skill มันไม่
ก
ไม่ใช้เลย
รุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เออ จุดเริ่มต้น เหาะเหินติด ไม่ได้เอาการ์ดมา งั้นก็เหาะมาตรงนี้เลย โอเค
ตาฉันแล้ว
สิบไป
แปด
โอ้สิบออกแปด
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เกมไม่ออยและหนึ่ง ไม่ต้องมายื้อใส่เลย
ไม่นะ
คนที่ปิดตัวใหม่มันคือคนบาปเว้ย ถ้าเราไม่เราแซดไงเราเศร้า
สี่
เรื่องมัน เลือกพื้นที่ที่ เรียกเราใช่ไหม แล้วก็เรียกเราอีกครั้ง เฮ้ยเขาแต่เท้าเหาะเหินมา
ตาฉันแล้ว
สองไป
double สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปึ๊บ คือหมวก
ตาฉันแล้ว
ที่กันตายช็อต
สาม
เรียกไป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคหมวกเขาหมดแล้ว ถือว่า work ละสำหรับผมนะ คืออย่างน้อยเราหมวกเขาออกหมดอะเราก็ปลอดภัยได้แล้วคือเราสามารถเรียกเขาได้ง่ายขึ้น
double สี่
แต่เขาก็สามารถโจมตีเราได้เหมือนกันนะทุกคน เขาต้องทอยสี่อีกรอบหนึ่งหรือไม่กันก็หกไม่แน่ใจครับ
สี่
เออ ไม่เรียกหน่อยได้มั้ยขอร้องละไม่เรียกหน่อยได้ไหม ไม่เรียกได้ไหม โอ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
้ ตัดนะโอเคเราจะยอมสู้กับเขานะ
ไม่นะฉันแล้ว
เราพยายามสู้เขา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แข่งกันว่าใครจะไอ้นี่ล้มก่อนกัน เออเออพี่พลอย สองไปก่อน
เก้า
โอ้โห โอเคล้มฮะล้มล้มล้มเลยล้มเลย
ไม่นะเข้าข้างเลยอ่ะ
เนี่ยสิบสองออกเก้า
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ล้มเลยฮะยอมฮะ สู้ไม่ไหวอะเกมนี้โอ้ย แซดจัดจัด สองหมื่นเพชรเราจะเก็บได้ไหมเราเริ่มจากแปดสิบเก้าเพชรนะทุกคนเรา เราน่าจะเก็บได้แหละแต่ว่าใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะฮะเพราะว่าแชมเปี้ยนลีกผมก็ไม่สามารถเล่นแบบ ชนะได้ไง ไม่เหลียผมเก็บแบบไม่หมดอะดิ ได้สองกล่อง ท่านมาเป็นตัวเลยนี่คือแบบร้องอะนั่งร้องตรงนี้บอกแค่นี้นั่งร้องเลยอะ โอเคไม่มา ใครสนใจมาเล่นเพื่อนได้นะ เอาแบบนี้มีไม่มีคนเล่นหรอเกมเศรษฐีอะ แย่จัง เออยังไงดี จะทำอะไรแล้วนะลืม <laughs> ลืมว่าจะทำอะไร เออนี่ เราจะดองเพชรนะฮะ เราใช้เพชรเป็นเวลา น่าจะเดือนนึงได้แหละ เราน่าจะถึงสองหมื่นอยู่ เดือนหน้าทั้งเดือนอะ อาจจะใส่เติมมานิดหน่อย อยากได้เนี่ย มีสีกันดี มีดาร์ก เอ้ลูลูเบลด้วย อยากได้ลูลูเบลอะรู้สึกว่ามันโหดมากเลย แต่จี้เราต้องไม่ support น้องอะ อืม ยูยุนลา พอพอพอเก็บเก็บ สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือหาใบ cover ฮะ พอดีว่าอันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะทุกคน มันก็เลยไม่มีเพื่อน เพราะว่า มันไม่มีเพื่อนฮะ เราก็จะต้องเล่นแบบเงียบเหงาไปก่อนตอนตอนนี้ เอาใบ cover มันไม่เพิ่มฮะ อยากสร้างครอบครัวเหมือนกันนะ แต่ไว้ก่อนไว้ก่อน ทีละอย่างทีละอย่าง ปัญหาคือไม่มีเพื่อนเล่นด้วยฮะ หาเพื่อนเล่นด้วยฮะ เวลานี้คือไม่มีใครเล่นเลยนะ แย่จัง เวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่คนเล่นเกมเศรษฐีกันเนาะ ไปสี่สี่ดีกว่าทุกคน ไม่สองสองไม่ใช่สี่สี่สองสองเชิญเพื่อน มีใครเล่นอยู่ไหม มีเพื่อนคนไหนเราเล่นอยู่มั้งนี่ไงไม่รู้ใครเชิญมาก่อน ไม่สามารถอ่ะ งั้นไปคนเดียวก็ได้ฮะตัวโซโล่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อืม ให้แต่เพื่อนในทีมเราถือว่า support เราอยู่ เราได้ตัวแบกวันนี้เราพอแบบโล่งใจขึ้นมานิดนึง
Double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค Double หก เปิดพิธีมอบรางวัล Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง สาม
<laughs> น่าจะเรียบร้อยฮะ เกมฮะ
สร้างแลนด์มาร์คเสี่ยงดวง
อืม
ตาฉันแล้ว Double สี่ เลือกของฉันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เราฆ่าทีละตัวก่อนฆ่าตัวนี้ก่อนมีการตายปะ
ตาฉันแล้ว
โอเคเหมือนจะไม่มี แล้วก็
ห้า
ตัวอะไรเนี่ยทุกคน โอกาสชนะเป็นศูนย์แล้วตอนนี้ไม่ยอด
แปด สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ Double สิบสอง
อืมโอเคเขาตกหลุมของเขากันเอง ถือว่า safe สำหรับเรา
Double สอง เชิญพักผ่อนในห้องพัก
สี่โอเคเขาจะไปไหน
สี่
สองสี่
ตาฉันแล้ว
สิบสองไป
Double สิบสอง
ต้องฆ่าตัวนี้ก่อนอะน่าจะดีสุด
ตาฉันแล้ว
ไม่เด้งด้วย ทอยสองไป
Double สอง
เราต้องฆ่าสวีท
ของฉันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สวีท มันชื่อสวีทปะวะ ชิเอลปะถ้าจำไม่ผิดเหมือนน้องเขาชื่อชิเอล
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สวีทชิเอลโอเค สิบไป
สิบ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เออหลุมดำเหรอ น้องเขามีหลุมดำตามนั้นเอาหลุมดำไปไว้ก่อนแล้วกัน เหาะเหิน ผมหาสนามนี้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง
ถอยหลังติไปทีนึง
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด มาถึงการ์ด robot Double สอง สี่ เสี่ยงดวง
อืม มา ชึบ สวย ล้มไปซะ ล้มไปซะ
ยอดแล้ว
เออ เลือกเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายมาตรงนี้
เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วก็กลับไปตรงนู้น มาทั้งคู่ ล้มไปก่อนตัวหนึ่ง
เจ๋งอ่ะ
ถอยสอง สี่ โอเค ไม่เป็นไร
สี่
อย่างนั้นก็ติดไอ้นี่ เรียกมา กักขังไป ตัด สวย
ยอด
ล้มไหม ไม่ล้ม ถึกจังวะ เกินไป
ยอด
กู้เงินศูนย์ สวน ไม่ศูนย์ โอ้ย ไม่เรียก โอ้โห
Double สอง
แย่สุดๆไปเลย
ยอด
แอมเบอร์ความสามารถเขาเหมือนจะตาย
Double สิบสอง
ยกเว้นข้าประชาอ๋อ
ยอด
โอเค ล้มไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง
สิบ เสี่ยงดวง ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้
เย้ตาฉันแล้ว
ใช้ เสร็จแล้วเราก็จะไปตรงนี้ เราก็จะ
เลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไปที่เขา เขายืนเราอยู่ ไปตรงนี้ปุ๊บ
เจ๋งอ่ะ
ถอยสองไป สอง โอเค
Double สอง เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบตรงนั้นได้หมดเลย
Double สิบ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สุดยอด
ชนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ชนะเฉย เกือบไป ดีน้ำตัวเรามันค่อนข้างจะ สู้ได้อยู่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวเอานะเนี่ย โอเคก้าวแรกของการสะสมเพชรครบสองหมื่นตอนนี้เราสะสมไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเพชรนะฮะ สองหมื่นอีกไกล <laughs> น่าจะต้องลงลีกเย็นเนี้ยแชมเปี้ยนลีกทุกคนน่าจะได้เห็นผมลงนะ เพราะถ้าไม่ลงก็น่าจะยากอยู่ในการที่จะสะสมไม่ถึงนะฮะ อืม เล่นตัวอะไรดี เปลี่ยนเปลี่ยนมาเล่นตัว เอื้อยไหม อันนี้มีเจ็ดสิบห้า ทำลายกันฟ้าทำลายกันฟ้าของสองอัน มาสวิตมีออกเกาะ มีออกเกาะ โอเค งั้นก็จะต้องเล่นเป็นตัวละคร มีฮยองไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืม เล่นตัวที่สนุกสนุกกันดีกว่านะฮะ มีสร้างเมือง มี อัน นี้ สร้างเมือง เอาฮาโลดอปมา แล้วก็กับเงา เอาหมัดมาต่อยดีไหม หมัดมาต่อยก็น่าสน ไว้ว่าสันหน่อยดีกว่า เล่นตัวแปลกๆนะฮะ เพื่ออาจจะชนะแบบงงๆก็ได้ เราจะไม่ไปแบบ เราจะไม่ไปแบบนั้น เราจะไปแบบเดียว เอ้ยแต่ไว้ว่าสันเราไม่ควรมาเล่นด่านนี้ น้องไม่มี skill ดูด น้องไม่มี skill แบบฆ่าใครเลย แย่แล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหดาร์คซิตี้ โอ้โห เจอตัวที่ไม่ควรจะเจอ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มีไพ่ทาโร่
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไว้ว่าสันอย่างเราจะอะไรชนะดาร์คซิตี้ได้ งานหยาบแล้วทุกคน เดอะดาร์คซิตี้อ่ะ
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
กำลังเครียดอยู่ว่าจะเล่นไลน์จะเล่นยังไง
สี่ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
อืมสองก่อน
Double สอง
เออ เอ้ยถือว่าความสามารถน้องเขาค่อนข้างที่จะแบบดีอยู่นะ
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้วมาร์ค
สร้างแลนด์
แลนสุดว่ะ
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
สิบไป
Double สิบสอง
ติดเกาะ
ตาฉันแล้ว
ของห้ามพัก
สิบสอง
Double สิบสอง
อืม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แอนออก สวย
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นยังไงดีก่อนผมไม่รู้ว่าเขาเล่นเซตอะไรกันอะ
Double สิบสอง เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
และไก่ร้องอะไรกันตอนนี้ฮัลโหล
สิบ
stream บ้านๆฮะโอ้โดนเตะโอ้โห อย่าให้ผมเกิดนะเตะให้ยับเลย เขาน่าจะกลับเงาเพื่อไปเรียกเราแน่เลยถ้าเดาไม่ผิด เรียกจริงด้วยโอเค
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ใช้ ตัดไหม ตัดล้มไปเลยฮะ
ไม่นะ
โอเค อันนี้ถือว่ามาลอง stream สนุกสนุกก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้น stream ตอนเย็นจริงจังถึงแม้จะไม่มีคนดูก็เถอะนะตอนนี้
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มาเข้ามาดูกันได้นะทุกคนเงียบเหงาไปหน่อยสตรีมเมอร์ตอนนี้คือ หัดเล่นนะทุกคนก็คือ ใครที่อยาก add เพื่อนมาก็ add มาได้นะมี ไอ ดี เพื่อนอะไรไว้ใต้นี่ให้เรียบร้อยแล้วก็คือ add มาได้เลยเดี๋ยวรับเพื่อนให้นะครับผมสำหรับ stream นี้ขอตัวลงก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆนะครับผมเพราะเดี๋ยวมาเล่นแชมเปี้ยนลีกกันบ๊ายบายครับทุกคน